<laughs> ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ น้ำยาเรานี่เราก็เอาแบบ ทานขนมจีนกันค่ะฝนตกตกอากาศเย็นๆนะคะ น้ำยาป่านะคะเพื่อนๆเนาะ เยอะนะยังไม่แห้งดีก็เลยเอามาผึ่งไว้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะขนมจีนอร่อยๆนะคะ บ๊ายบาย <laughs> ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ น้ำยาเรานี่เราก็เอาแบบ ผิวยัง นี่เลยนะ ยังอยู่อีกนะคะเนี่ยเส้นยังอยู่ <laughs> น้ำยาหอมแดงนะคะกระชายนะคะพริกเกษตรพริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะแล้วก็ จริงกินกับถั่วฝักยาวก็อร่อยนะ เอาเนื้อปลามาแกะตำนะคะแล้วก็ หอมพริก เราก็เอามาตำเลยนะคะตำแล้วกระชาย อร่อยอร่อยนะคะ ฝนตกนะคะวันนี้ ชิ้นปลาเราก็ใส่เนาะแล้วแต่เนาะ <laughs> ได้หมดทุกอย่างนะเราจะ เป็นน้ำยา แบบ ยังไม่แห้งดีก็เลยเอามาผึ่งไว้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะขนมจีนอร่อยๆนะคะ บ๊ายบาย ทานขนมจีนกันค่ะฝนตกตกอากาศเย็นๆนะคะ น้ำยาป่านะคะเพื่อนๆเนาะ เยอะนะป่านะน้ำยาป่า เป็นน้ำยาป่าเนาะแต่ถ้าเราชอบแบบ กะทิเราก็ใส่กะทิลงไปหรือใส่พริกแกงเผ็ดไปด้วยก็ได้นะคะพริกแกงป่านะ ด้วยนะมาตำ แล้วเราเอาไปทำเป็นน้ำแกงนะคะแล้วก็ปรุงรสเอานะคะ ใส่เนื้อปลาไปจะเพิ่มความเข้มข้นนะคะเป็นแกงปลาหอมแดงนะคะกระชายนะคะพริกเกษตรพริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะแล้วก็ ใบแมงลักนะคะ นี่ถั่ว ปลานะเอามาต้มนะคะมาต้มใบมะกรูดด้วยนะคะมาต้ม เสร็จแล้วเรา ก็เอาช้อนนะเอา ฝนตกนะคะวันนี้ ทานขนมจีนกันค่ะฝนตกตกอากาศเย็นๆนะคะ น้ำยาป่านะคะเพื่อนๆเนาะ เยอะนะก็ปรุงรสไปเนาะแล้วถ้าเราอยากจะใส่ ขาไก่เราก็ใส่อยากใส่ลูกชิ้นปลาเราก็ใส่เนาะแล้วแต่เนาะ <laughs> ได้หมดทุกอย่างนะเราจะเป็นน้ำยา แบบ ฝักยาวไม่ได้เอาออกมานะในตู้เย็น เป็นน้ำยาป่าเนาะแต่ถ้าเราชอบแบบ กะทิเราก็ใส่กะทิลงไปหรือใส่พริกแกงเผ็ดไปด้วยก็ได้นะคะพริกแกงป่านะ <laughs> ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ น้ำยาเรานี่เราก็เอาแบบ ด้วยนะมาตำ แล้วเราเอาไปทำเป็นน้ำแกงนะคะแล้วก็ปรุงรสเอานะคะ ใส่เนื้อปลาไปจะเพิ่มความเข้มข้นนะคะเป็นแกงปลา จริงกินกับถั่วฝักยาวก็อร่อยนะ ฝนตกนะคะวันนี้ ทานขนมจีนกันค่ะฝนตกตกอากาศเย็นๆนะคะ น้ำยาป่านะคะเพื่อนๆเนาะ เยอะนะเอาเนื้อปลามาแกะตำนะคะแล้วก็หอมพริก เราก็เอามาตำเลยนะคะตำแล้วก็ใช้ ฝนตกนะคะวันนี้ <laughs> ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ น้ำยาเรานี่เราก็เอาแบบ ด้วยนะมาตำ แล้วเราเอาไปทำเป็นน้ำแกงนะคะแล้วก็ปรุงรสเอานะคะ ใส่เนื้อปลาไปจะเพิ่มความเข้มข้นนะคะเป็นแกงปลาฝักยาวไม่ได้เอาออกมานะในตู้เย็น ใบแมงลักนะคะ มีถั่ว จริงกินกับถั่วฝักยาวก็อร่อยนะ <laughs> ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ น้ำยาเรานี่เราก็เอาแบบ ยังไม่แห้งดีก็เลยเอามาผึ่งไว้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะขนมจีนอร่อยๆนะคะ บ๊ายบาย ป่านะน้ำยาป่า จริงกินกับถั่วฝักยาวก็อร่อยนะ ฝนตกนะคะวันนี้ ผิวยัง นี่เลยนะ ยังอยู่อีกนะคะเนี่ยเส้นยังอยู่ <laughs> น้ำยา ใบแมงลักนะคะ นี่ถั่วป่านะน้ำยาป่า ฝักยาวไม่ได้เอาออกมานะในตู้เย็น เอาเนื้อปลามาแกะตำนะคะแล้วก็ หอมพริก เราก็เอามาตำเลยนะคะตำแล้วก็ฉายชิ้นปลาแล้วก็ใส่เนาะแล้วแต่เนาะ <laughs> ได้หมดทุกอย่างนะเราจะ เป็นน้ำยา แบบ ป่านะน้ำยาป่า ฝักยาวไม่ได้เอาออกมานะในตู้เย็น ฝนตกนะคะวันนี้ ทานขนมจีนกันค่ะฝนตกตกอากาศเย็นๆนะคะ น้ำยาป่านะคะเพื่อนๆเนาะ เยอะนะฝักยาวไม่ได้เอาออกมานะในตู้เย็น เอาเนื้อปลามาแกะตำนะคะแล้วก็ หอมพริก เราก็เอามาตำเลยนะคะตำแล้วก็ฉาย อร่อยอร่อยนะคะ ทานขนมจีนกันค่ะฝนตกตกอากาศเย็นๆนะคะ น้ำยาป่านะคะเพื่อนๆเนาะ เยอะนะป่านะน้ำยาป่า อร่อยอร่อยนะคะ ก็ปรุงรสไปเนาะแล้วถ้าเราอยากจะใส่ ขาไก่เราก็ใส่อยากใส่ ทานขนมจีนกันค่ะฝนตกตกอากาศเย็นๆนะคะ น้ำยาป่านะคะเพื่อนๆเนาะ เยอะนะเอาเนื้อปลามาแกะตำนะคะแล้วก็ หอมพริก เราก็เอามาตำเลยนะคะตำแล้วก็ฉาย ใบแมงลักนะคะ นี่ถั่ว ฝนตกนะคะวันนี้ ใส่ต้นหอม ทำน้ำยาแบบบ้านๆเลยก็ได้อร่อยนะคะ ผ้าที่เห็นนะพี่นุ้ยเอาผ้าน้องมาหลบกันฝนนะเพราะฝนข้างนอกตกนะ ผ้า จริงกินกับถั่วฝักยาวก็อร่อยนะ จริงกินกับถั่วฝักยาวก็อร่อยนะ เป็นน้ำยาป่าเนาะแต่ถ้าเราชอบแบบ กะทิเราก็ใส่กะทิลงไปหรือใส่พริกแกงเผ็ดไปด้วยก็ได้นะคะพริกแกงป่านะ จริงกินกับถั่วฝักยาวก็อร่อยนะ